ผัดกะเพราพี่น้อง
จามบ่นัว ถ้าผัดกะเพราบ่จามก็แสดงว่ามันบ่แซ่บผัดกะเพรามันต้องจาม
ผู้สาวสมัครคักแค้นอยู่
เออ
แซ่บบ่เฮ้ย ก็กินแหนมอีก แหนมไก่บ่ชุกกันได้ยำเลยยำหยาบ เฮ้ยเฮ้ยเชื่อพักนี่นำบ่นี่
ปิดอะไรไปมึงเป็นคนบอกเองว่ากูมีขีดจำกัด แล้วมึงจะมีขีดจำกัดไหม
โอ้พี่น้อง ผัดกะเพราใส่โหระพา
แซ่บเลย
สูตรใหม่ล่าสุดจากสปป.ลาว
อ่ะเดี๋ยว
พี่พรกินหยังมื้อนี้
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพรา เรียบร้อยพี่น้อง ชุกเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟ
ไปก่อน
เทียบใช้ยังเฮ้ยวันนั่งกินข้าว
เว้ยเต็งก็ไปบ่ได้
สังนู
เอาวางไว้ก่อน
แล้วค่อยกิน
ข้อไก่อะ
กินก่อนวางไว้ก่อนกินก่อนแล้วค่อยไปวาง